เครื่องพ่นหมอกควันนี่สิไปพ่นใส่ลูกน้ำก็ได้ครับ ก็คือพ่นฆ่ายุงอย่างเดียวยุงตัวเต็มใบไปง่าย ยุงตัวเต็มใบ จะพ่นเมื่อไหร่ตอนนี้ จะพ่นเมื่อไหร่ ทางด้านสาธารณสุขก็ ต้องพ่นเมื่อ มีเคส เคสไข้เลือดออก เคสไข้เลือดออกอยู่ใส่ก็พ่นลงไปพ่น ลักษณะการพ่นถ้าเกิดเคสแรกของหมู่บ้านนั้นมีผู้ป่วยเล็กน้อยหมู่บ้านนั้นปุ๊บ การสิลงไปพ่น ลงไปพ่นก็ วาดรัศมีร้อยเมตรไป สิทื่อใส่แล้วแต่พ่นรัศมีร้อยเมตรซะก่อนเคสแรกไปง่าย พ่นตอนนั้นด้านสาธารณสุข ถ้าด้านองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ท้องถิ่นอบตครับพ่นที่สองลักษณะครับหนึ่งพ่นจากการร้องขอ จากการร้องขอครับเมื่อมีเหตุรำคาญ โอ้ยุงหลักยุงหลายสี่พ่นสุปี สองพ่นเมื่อมีเคสครับ ว่าแค่นั้นแหละครับผม ครับ แต่แค่นั้นลักษณะการพ่นพ่นมีสองพ่นจากเหตุรำคาญแล้วพ่นจากการเกิดเคสมีผู้ป่วยไข้เลือดออก อยู่นี่ใครเคยพ่นเครื่องพ่นหมอกควันนะครับใครเคยพ่นเนี่ย ยกมือครับ เอามีคนพ่นคนเดียววะ ไอ้ยกมือนะใครไม่เคยพ่น ใครเคยพ่นนะครับ อ่า อันนี้ จากการเรียนรู้นำกัน การที่จะคุยภาษาคนเขาต้องรู้จักเขาซะก่อนได้ว่าลูกเต้าครับลูกลูกผู้ใดเป็นแน่ใดแน่ใดคือกันครับเครื่องพ่นหมอกควันคือกัน เขาต้องรู้ เครื่องพ่นหมอกควันนี่ประกอบไปด้วย มันมีแค่ระบบ หู้อยู่ครับ เครื่องพ่นหมอกควันมีจักระบบ อ่าดังแรกเราต้องรู้จักซะก่อน เอาเราต้องรู้จักซะก่อนเครื่องพ่นหมอกควันมีจักระบบรู้จักมันซะก่อน บางเทื่อน้ำมันมดซื่อ จากประสบการณ์จริง น้ำมันมดซื่อ แต่ไปมั่งเครื่อง มั่งเครื่องเรียบร้อย ครับที่จริงน้ำมันมดนั่นแหละอันนี้มั่งสัก ครับผม อ่ะ อันนี้ ถ้าเป็นตัวเต็มเครื่องพ่นหมอกควันสิเป็นอันนี้ ที่จริงมันจะยี่ห้อมันอยู่นะ แต่เพิ่นเขาไม่ให้โฆษณาเขาเอาก็เลยไม่ต้องเอ่ยยี่ห้อของเขา มาระวังเลย ครับ เครื่องพ่นหมอกควัน มีตั้งหลาย ตั้งแต่เหตุครั้งแรกนะครับ ศูนย์ควบคุมโรค พากันคุยกันสามห้องแปดจุดหนึ่ง แปดจุดสอง แปดจุดสามแล้วก็สคลแปดสำนักควบคุมโรคที่แปดมาคุยกัน คุยกันเพื่อหาระบบของมัน ทีแรกมีระบบปืนระบบไฟโน่นนี่นั่นระบบอากาศ มันจำมาได้ป่ะเนี่ย เพื่อความง่ายและการคล่องตัว เขาก็เลยตกลงกัน มาแค่สามระบบ หนึ่งระบบยังไง ฮะ เออระบบไฟ เออตบมือแกแล้ว อันทั้งเป็นโอสมอทั้งไอเป็นคุณยายบ้านมาเลยเนี่ย เออนี่ว่ะนี่ หนึ่งระบบไฟ ไฟก็ว่าง่ายเพราะ ผู้หญิงบางคนก็มีไฟนะผู้ชายบางคนก็มีไฟระบบไฟที่กันก่อน โอ้นั่นไฟหลาย อันนี้ระบบไฟ อันนี้ ไฟมีสองระบบ ระบบ ดี ซี กับ เอ ซี ถ้าเป็นแบตเตอรี่เป็น เอ ซี ไอ้ ดี ซี ดี ซี ถ้าเป็นไฟฟ้าบ้านเราแบบนี้เลย เอ ซี ครับผม ครับอันนี้ระบบ ดี ซี ระบบไฟประกอบไปด้วย อาชีพอาจารย์ของมัน ไฟ แบตเตอรี่ ถ้าเป็นเครื่องรุ่นเก่า สูบลมด้วยมือกับเป็นท่า ที่จริงไงเป็นคำเมาของเราซื้อท่าที่จริงแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งจุดห้า โวลต์ อันนี้แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ระบบไฟประกอบด้วยแบตเตอรี่ คอย <laughs> อย่ากด คอยหัวเทียน ระบบไฟ แบตเตอรี่ไว้ง่ายมันต้องมีแหล่งพลังงาน มีแหล่งงานเนี่ยแหล่งพลังงาน ผู้เฒ่าผู้แก่บอกลูกเสมออย่าไปใกล้เด้อหมอนี่มันมีไฟ อันนี้คือกันครับ อันนี้คือกัน ไฟสิบสองโวลต์ เครื่องรุ่นนี้ บอกกันเนี่ย ใช้เครื่อง สองจุดห้า แอมป์ไอ้ สองจุดห้า แอมป์ รถยนต์ใช้ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ อันนี้ สิบสองโวลต์ ห้า แอมป์ไอ้ สองจุดเก้า แอมป์ บางนี้ไปซื้อของเขา อันนี้ของมอเตอร์ไซค์เขาไปซื้อของแท้มันนะประมาณ สองพัน กว่า สองพัน กว่าของแท้ก็เลยเอาดัดแปลงผมไม่ดัดแปลงครับเลยมาใช้ของ รถจักรยานยนต์ อันนี้ ห้า แอมป์ ก็คือว่าแบตเตอรี่นี่ดีแน่พอดีแน่เขียนมาจะซื้อ ห้า แอมป์ ใช้จริงน่าจะไม่เกิน สาม แอมป์มันก็เลยสามารถใช้กันได้ บางที่บางที่บางท้องถิ่นเขาใช้ ใช้รถยนต์สตาร์ท ใช้ของรถยนต์คาดรถยนต์สตาร์ทถามว่าได้ไหมได้เหมือนกันแต่จะไปกดที่
ถ้าไปมีรถยนต์เลย
แม่ เพราะตัวนี้ถ้ากดที่ปุ๊บ ตัวนี้มันสิไหมคอย นะนี่คอย บ่เห็นอันนี้คอยเป็นอย่างกับห้องคอย
สูดลม
อะไรครับ
สูดลมไป
นะ
ไปในผ่านนี้ลงไป
เป็นอย่างกับห้องคอย
ปล่อยแล้วกัน
เคยไปพาน้ำเงินหรือว่า
ปล่อยไปเอา
เพิ่นเพิ่นคอยอย่างไร คอยผู้บ่าวมา อันนี้ก็คอยไฟมาหา
ครับปล่อย
คอยไฟมาหา คันโบนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็ไปไม่ได้
ถ้าเรามีตรงนี้จะไปก็ได้
คันเพิ่นมีผู้เดียวตัวนี้ก็ไปไม่ได้กัน มันต้องสัมพันธ์กัน
ปล่อยกลับมาหาพ่อผม
คอย คันเพิ่นมาหาเราดีใจนั่นแหละอันนี้คือการพอตัวนี้มาหาเพิ่นก็ดีใจ
ปล่อยว่าโอเคไม่อะไรไปได้
พอดีใจปุ๊บคนดีใจแห้ง
อือ
คึกคักไปเกิดไฟขึ้นมา เกิดไฟขึ้นมาไปถึงน้ำมันมาเนี่ย
บ่มี
นะ ไปไปโดนน้ำมันปุ๊บเห็นให้เป็นไรมาเนี่ย เกิดจุดระเบิดปั๊บ ทำให้เครื่องติด แต่แต่ว่าเขาจะว่าจุดระเบิดเพราะว่ามันสันมันสันดาบสันดาบเครื่องสันดาบ เห็นบ่มันมีเล็กใหญ่เล็กลงไป ที่จริงถ้าผมมีตัวนี้มันจะออกข้างโน่นนี่นะแต่ว่า วันนี้เขาคุมมันไปเลยออกทางเดียว ไปง่ายออกทางเดียว มันก็เลยออกไปพุทธ <laughs> ผมมาหาเขา
มาหา
ครับระบบรถไฟเนาะ ตอนนี้ระบบ ระบบอากาศ มีคนสมัยตะกี้มีคนกี่ข้านเรามีคนกี่ข้านสูบการสูบเลย มีแต่สูบมีแต่สูบคือเห็นก็จ้าก็จ้า เขาก็เลยเกิดแนวคิดตัวนี้ออกมา ไปง่าย อันนี้แทนสูบตัวนี้ปั๊มปั๊มอากาศของเรา ปั๊มอากาศ
นอกนอกตัวไปเลย
ปั๊มอากาศขนาดขนาดเพิ่มสิบสองโวลต์สิบสองโวลต์ปั๊มอากาศ ตัวนี้ สูบลมแทนมือเรา ระบบออโต้ไปง่าย
แต่ไปใจเดียวลูก
นะกดตัวนี้ปั๊บ
เอาเอาระเบิด
เอาฟังเสียงนะ
โอ้ยยากเนาะ
เอาจารย์กด นะ
อืม โอ้
<laughs> ตัวนี้ พอสูบปุ๊บ
น้ำมันอะไร
มันสิไปดันน้ำมันเลย ไปดันน้ำมัน ดันน้ำมันไปใส่ ดันมาใส่อย่าง
ได้ผู้ดีใจ
ดันมาใส่ไฟ
เวลาผู้ดีใจแล้วผู้ใด
อ่าผู้นี้ดีใจปุ๊บจุดประกายปั๊บ เครื่อง ว่าแม่นกดจะอะไรยังไงนะกดพอดีงามหมุนพอดีเราไงหมุนให้พอดีเหมาะสม ผสมนะอากาศกับอากาศกับน้ำมัน มันเป็นฟอยล์และอากาศกับน้ำมัน ตัวนี้ครับตัวนี้ส่วนนึงลงไปดันน้ำมันส่วนนึงมาดัน ดันน้ำมัน ดันลงไปตีตีน้ำมันให้เป็นฝอยขึ้นมามันจะติดนะถ้าเป็นก้อนโคโลลงไปมันติดตัวนี้แนะนำอย่างหนึ่งว่า พยายามอย่าไปแย่เวลากันเป็นให้เป้าถ้าแย่หูมันสิใหญ่
เป้า แค่ข้างเหรอ
บ่ได้บ่ได้ ธรรมดาก็เอาหูน้อยไว้สักก้อนไปให้มันหูใหญ่มันมันใหญ่มันไปหลาย มันหลายเกิดอาการท่วม ไฟแค่สิบสองโวลต์มันไม่สามารถที่จะ ไหม้
อยู่ได้
ไหม้ไหม้เครื่องแล้วบ่สามารถที่สิ เพราะว่าน้ำน้อยน้ำน้อย อ่า
น้ำไหลเยอะ
น้ำเยอะ
ไป
น้ำเยอะ
คนน้อยกินไม่เจอ
ไฟน้อย ก็เลยเห็นให้บทนี้นี่คือสาเหตุหลักนะครับผม อ่ะระบบอากาศ มีใครสิเพิ่มเติมอย่างไรบ้าง
โบราณพอจับ
อ่า พอระบบอากาศปุ๊บกลับมาลดอ่า สารเคมี สารเคมี ที่จริงไง น้ำมันเนี่ยเป็นเขาจัดอยู่ในระบบไฟ สารเคมีครับผม อ่ะสารเคมี เนี่ยทางง่ายๆสารเคมี ซึ่งอะไรครับ
นะแต่ก็คิดง่ายนะมันใช้ห่างคิดง่าย
นะข้ามถึงมันก็ย่อเขาคู่เลย
โอ้ เรื่องสียังครับเนี่ย
เก้า
ต้นย่อข้า
โอ้ มันมันจะ มันใช้มาถึงแล้วธรรมดาธรรมดาเนี่ยต้องมีการ maintenance ทุกปี ทุกปีไปไงทุกปีต้องทำความสะอาดมัน ทำความสะอาดเช็คระบบไปไงเช็คระบบพอไปปฏิบัติงานจริง มันจะได้คล่องตัวซึ่งเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยวิชาจารย์นะนั่นเลยผู้เชี่ยวชาญเรื่องเครื่องพ่นหมอกควันด้วย ไปง่ายเพื่อหากินสองจังหวัดจังหวัดสกลนครนครพนม ไปทั่ว บางครั้งก็ข้ามมาไอ้ส่วนในเขตข้ามไปบางเรื่อง อันนั้นไปกินต่างหากเลย มาแม่นไปสอบเครื่องพ่นหมอกควันเลยไปกินต่างหากอันนี้ เอ้ยคุณจักดีครับ เครื่องพ่นหมอกควัน ถ้าเครื่องเปล่าเนี่ยไม่เกินเก้ากิโล เครื่องเปล่าไม่เกินเก้ากิโล เครื่องเปล่าไม่เกินเก้ากิโลถังน้ำมัน ถังน้ำมันเชื้อเพลิงถังดีเซล ไม่น้อยกว่าหนึ่งลิตร ถังตัวนี้ถัง สารเคมีไม่น้อยกว่าหกลิตร พ่นออกไป ตาม มาตรฐานคุณภาพเขาให้ สี่สิบลิตรต่อชั่วโมงไว้ง่าย มาตรฐานของมันบางที่ เข้าไปพ่นในบ้านมาเนี่ย ตัวตัวนี้ พ่นในหมู่บ้านพ่นหลังคาเรือน ไอ้หลังคาเรือนหนึ่งหลังใช้เวลาเท่าไหร่ไง ผู้เคยพ่น ประมาณแค่นาทีเดียว ครับ ประมาณห้านาทีเนาะ อ่ะโอเค ตัวตัวนี้ บางที่บางบางที่บางแห่ง พ่นหลายๆก็สามารถ สมมติบ้านหลังนึงพ่นห้านาทีเนาะสองหลังสิบนาที สิบหลัง ห้าสิบนาทีมนุษย์สิบหลังห้าสิบนาทีจนถึงชั่วโมงนึงเลยยังมีอย่างยังสิบแล้วเกิดมันมีร้อยหลังคาเรือนได้หมดเลย มันมันมันยาก ตามที่ ตามที่กรมควบคุมโรคนะครับได้ทดสอบ กรมควบคุมโรคได้ทดสอบไหนใหญ่เลย ทดสอบ ทดสอบการพ่นบ้านหลังนึงเนี่ย ตัวเฉลี่ยประมาณร้อยห้าสิบถึงสองร้อยตารางเมตร ไปง่าย พ่นก่อนเลยพ่น พ่นปื้ดเข้าไปเลย ใช้เฮาพ่นห้านาทีให้พ่นประมาณตามหลักเนี่ยประมาณสิบแปดถึงยี่สิบยี่สิบวิไปง่ายประมาณนะ อะไรครับ ว่าไม่ครับอะไรนี้ อ่า จากจากการทดสอบนะจากการทดสอบยุงมีสองชนิดยุงลายบ้านกับยุงลายสวนเขาก็คุมยุงลายบ้านซะก่อนตัวหลัก กับยุงลายสวนกับพ่นอ้อมบ้าน ถ้าพ่นเยอะนะครับพ่นเยอะ สังเกตง่ายเขาหาน้ำถ้าหาน้อยเป็นไหน หาน้อย หาได้นาน ถ้าหามากเป็นไหน นักนักกับข้าววางเครื่องพ่นหมอกควันด้วยกัน ถ้าไปพ่นบ้านเนี่ยบ้านหลังนึงประมาณร้อยห้าสิบถึงสองร้อยตารางเมตรเนี่ย ถ้าพ่นลายเข้าปุ๊บมันจับกันครับมันจับกัน แล้วเอาห้องแล้วมันไปติดกันนะพ่นลายติดกันปุ๊บ เห็ดให้เม็ดมันใหญ่ เห็ดให้เม็ดมันใหญ่ ปุ๊บ สังเกตพ่นหมอกควันพื้นเปียก นั่นแหละเพราะว่าเม็ดรองเม็ดมันใหญ่ตามหลักจริงๆเนี่ยเขาไม่ให้เกินสามสิบไมครอน ไม่เกินห้าสิบไมครอนหมายสามสิบไมครอนไม่ต่ำกว่าสามสิบไมครอน ถ้าเล็กเกินไปก็ระเหยไปทาง อัดไปเต็ถ้าตั้งถ้าใหญ่เกินไปก็ล่วงลงดินนี่แหละครับผม ครับนั่นแหละ วันนี้ เราพ่นตามสเต็ปเนี่ยพ่นตามตามหลักที่บอกมาเนี่ยมันสิง่ายง่ายแล้วก็ ห้านาทีของคุณพี่เป็นเบาห้านาทีสองหลังสิบนาทีวันนี้บ้านหลังนาทีจุดเจ้าไปพ้นแล้วก็แล้วไวจากห้าและจะเป็นผล เป็นผลเป็นผลจากการทดสอบเนี่ยหมายว่าได้ผลกว่าได้ผลกว่าครับพ้นยิ้วอยู่หันไปง่าย แต่ที่แน่ๆท่านคุณหมอจีบพอจีบเมื่อกัน คุณหมอจุ่มเมื่อกัน ลดลงเนี่ย ค่าใช้จ่ายลดลงไปง่ายค่าใช้จ่ายลดลง ลดลงอย่างมาก ที่อบตที่เทศบาลตำบลไฟตำบลขมิ้น งบเครื่องพ่นหมอกควันพ่นควบคุมโรคเนี่ยเป็นแสนๆน้ำมันในคนไปได้สาเหตุเพราะว่า พ่นหลายที่จะเอา มันส่งผลหลายนะครับ ส่งผลหลายแล้วก็ถึงวิธี สิ้นเปลืองครับผม
แค่นั้นเรามันเราเรา
โอ้ พอได้พอได้พอได้แถมแถมยังพอได้ผลนี่
นานแล้ว
ครับ
เนี่ยตอนจะฟังนี่ โอ้โหกระตาเขาโลก ว้าวเนี่ย
พอว่าว่าแล้ว
ยังเราทำยา
ถ้าไปโค้งไหม
เอ้าเรามีคนเลยนะ
ออกมาออก
ครับ
มาด้วย
ถ้ามันเดินรู้เรื่องสบาย
ต่อไปกับคนแบบนี้ พ่นหมอกควันเนี่ยต้องปิดอก ต้องเข้าไปห้องขึ้นปิดอก ไว้คนถ้าพ่นข้างนอกเนี่ยครับ พ่นข้างนอกมันไม่ค่อยได้ผล โดนอยู่ไม่ค่อยได้ผลเลยง่าย
คนเรา
ครับก็ตามอาจารย์นิวัฒน์ จากบนลงล่างเอาแค่นั้นนะห่างจากผนังสองเมตร ห้องสามเมตรห่างจากผนังสองเมตรกับพ่นถอยหลังขึ้นมา แล้วก็ลงออกไปปิดอกมันจะตาย อัตราตายอัตราตายการพ่นอัตราตายก็ ประมาณแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พ่นเข้าไปปุ๊บ พ่นเข้าไปปุ๊บก็ ตายประมาณแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และการลักษณะการเกาะของยุง ลักษณะการเกาะของยุงเจาะเกาะเสื้อผ้า จากการ ทาง ควบคุมโรคได้ออกไป สำรวจออกไม่ออกไปสำรวจออกไปทำงานวิจัยว่ายุงหมักเกาะตรงไหนเนี่ย แต่ส่วนมากเกาะเสื้อผ้าโน่นนี่นั่น ประมาณที่หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ไปง่ายเกาะหลายที่สุดเลยเสื้อผ้าที่เอาแขวนไว้ เสื้อผ้าแขวนไว้ลักษณะการพ่นของอาจารย์นิวัฒน์ก็คือ พ่นห่างจากผนังห่างจากสิ่งกีดขวางสองเมตร สิ่งกีดขวางสองเมตรแล้วก็ มุมสี่ห้าองศา ไปงานแล้วก็ใส่ ใส่ร้อยแปดสิบเลย เดี๋ยวใส่สามร้อยหกสิบมันจึงอาจจะของล่มไว้ ครับ นั่นแหละ ครับก่อนจะแบ่งกลุ่มกะ เครื่องรุ่นนี้ ถังน้ำมัน หนึ่งจุดแปด ถังสารเคมีแปดลิตร แปดลิตรลักษณะการพ่นสถานที่จริง สถานที่จริงก็ ไอ้ผู้นี้พ่นผู้ผู้แรกพ่นพ่นตรงนี้มัด น้ำมันมัดมันจะเปลี่ยนกัน แล้วก็เวลาของเจ้าของเติมแค่นี้ เวลาของหมู่เติมนี้ไม่ง่ายที่เกสนาอากาศจริงนักเลยนะ นี่แหละครับ มีการระบบอะไรเครื่องพ่นหมอกควัน อยากได้ปะ มีสามระบบ ระบบไฟ ลมอากาศ และก็ สารเคมีน้ำมันเชื้อเพลิงก็ว่ากันไปว่าให้จำง่ายๆแล้วก็ เวลาสีพ่น เวลาจะพ่นพ่นสะพายแรงหรือว่าสะพายแรงก็ต้องสะพายแรงอย่างนี้
ปักไปหลัง
ครับ
ไม่รู้
ข้างนี้ ครับเขาเขาว่ากันไปกัน
ตั้งแต่ว่าแรงรถไปคือ
ไอ้ ไอ้นี่ในหลักการว่าพ่นแบบนี้แต่ว่าปฏิบัติการจริงนะครับ ตามสะดวกง่ายๆตามสะดวก เพราะว่าบางคนกัน ทั้งพ่นทั้งพ่นทั้งแดดทั้งอย่างทั้งเมื่อยทั้งอย่างนะ
ที่สภาวะนั้นมีที่พิเศษที่คดี ทฤษฎีปฏิบัติมันเป็นอย่างนั้น
ครับนั่นนั่น
แล้วเราตามมันเราไม่ตายแล้วคนคน
การ
มันไป
ทั้ง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ พยายามป้องกันตนเองจากนี่แล้วก็รู้เรื่องของมัน นะครับนะ เวลาสิสตาร์ทเครื่องไป เวลาสิสตาร์ทเครื่องเติมน้ำมัน เติมมันเบนซิน ทุกรายการต้องผ่านกลวยกรอง เติมตัวนี้แล้วก็เติมตัวนี้ผ่านกลวยกรองเพื่อไม่ให้มันอุดตัน เวลาจะพ่น ก่อนสตาร์ทเครื่องให้ปิดสี่หนึ่ง ปิดถังน้ำมันเชื้อเพลิงปิดให้อย่าง ปิดเพื่อบ่ให้ บ่ให้มันกิ้วมันอย่างสองปิดวาล์วปิดวาล์วน้ำมันเชื้อเพลิงก่อนพ่น ก่อนสตาร์ทเครื่องสาม ปิดปิดถังสารเคมีสี่ปิดวาล์วตัวนี้สังเกตถ้าเราไม่ปิดปุ๊บเนี่ยแล้วสตาร์ทปุ๊บเนี่ยควันออกปุ๊บ อันนี้ให้ว่าเขาว่าให้มันเป็นหลักการเลยชื่อว่า เวลาจะพ่น เวลาก่อนพ่นเนี่ยปิดสี่ เวลาเวลาหลังพ่นมาเนี่ย เวลาหลังพ่น ปุ๊บ เปิดสองเปิดไฟความดัน เปิดไฟความดันแล้วปิดไม่ให้ลมมันมันอยู่ในถังเพราะว่าถ้ามีอะไรอาจจะเยอะทำให้เสียรูปเครื่องอาจจะเสียได้เขาก็เปิดไฟความดัน คลายความดันแล้วก็ปิดนะ ที่อบตสว่างแดนดินเนี่ยอบตบ้านใต้เปิด เปิดแล้วก็หายไปเลยไปง่ายผมได้เอาไปให้สองอัน ไม่รู้เปิดยังไงที่จริงเปิดคลายความดันขึ้นแล้วก็ปิดนะครับ อันนี้เปิดทิ้งไว้ตรงนี้ ครับผม บ้างนี้ พ่นเมื่อไหร่จะพัก ตามหลักการนะครับ พ่นเมื่อ พอเติมปุ๊บ ตัวไหนหมดก็ช่าง ตัวนี้มันก็แล้วแต่ตัวนี้มันก็แล้วแต่ ให้พัก พักพักเพื่อบอกให้ตัวนี้มันตัวนี้ท่อประมาณ แปดร้อยหกร้อยห้าร้อยสี่ร้อยสามร้อยจนห้อนหกสิบองศามันห้อนแหง ห้อนแหง ห้อนแหงครับผมถ้าบอกผักปุ๊บ มันส่งผลต่อท่อตัวนี้ครับท่อเผาไหม้ตัวไหน ทำให้ท่อเผาไหม้ตัวไหนผูกขาดฉีกขาด ใช้การมาได้ในที่สุด อันนี้เขาว่าในหลักการไว้ง่ายในหลักการเพราะปฏิบัติการจริงมันเป็นไปไม่ได้
ที่นี่ก็ปฏิบัติ
หนึ่งจะน่าจะรับลูกหลักหลาน
ที่เป็น
กับลูกหลักหลาน สองอุตสาหท่ากระอึกกระทึกกระเพ้าไป นี่แหละคือหลักการแต่ว่าอันนั้นไม่หลักการอันนั้นหลักเกินคือหลักการต้องแบบนี้ เพื่อเพราะความร้อนเนี่ยทำให้มันสีถนอมของมันไปง่าย อันนี้หนึ่งพัน ที่ใหญ่ๆหนึ่งพันเลย หนึ่งพัน เอ้ยขอให้หนึ่งพันแปดร้อย แปดร้อยหกร้อยห้าร้อยมานี่หกสิบ หกสิบองศา หกสิบองศาพอเปิดสารเคมีออกไปปุ๊บมันย่นลงไปที่ให้เย็น ออกไปประมาณสี่สิบองศา ไปเจออากาศที่เย็นสาเหตุที่เป็นควันว่าแม้นั้นเป็นควันออกไปเจออากาศที่เย็น ทำให้เป็นม่านหมอกควัน ก็เลยห้องเครื่องนี้ว่า เครื่องพ่นหมอกควันครับผมก็มีแค่นี้แหละครับผมมีใครสงสัยว่าก่อนที่จะแยกกลุ่ม